ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นในช่วงนี้ก็ยืนอยู่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ จุดนะคะ สถานการณ์ตลาดน่าจะอยู่ตรงไหนต่อคะ
ครับ อืม ตอนนี้ผมมองคือ คือถ้าเริ่มยืนประมาณ หนึ่งสามเก้าศูนย์ ได้นะครับ น่าจะ น่าจะเกิดการ rebound สลับขึ้นมาได้บ้างนะครับ ก็ เอ่อ น่าจะกลับขึ้นมาสักประมาณเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ ถึงประมาณ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ ตรงนั้นนะครับผม
ค่ะ ก็อยู่ระดับนี้เนาะกรอบนี้นะคะ
ครับ ครับ ใช่
อืม ค่ะ
แล้วก็สำหรับถ้าดู อืม อย่างเช่นกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับ จะเห็นว่าช่วงเช้าเขียว
ค่ะ
แต่ช่วงบ่ายเริ่มเป็นตัวแดงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ เอ่อ มาจากที่ผมก็มองน่าจะเป็นกังวลว่าต้นทุนในค่าประมูลใบอนุญาต สี่จี เนี่ย มันน่าจะสูงนะฮะ เพราะว่า เอ่อ ปัจจุบันก็ล่าสุดยังไม่มีใครยอมใครเลย
ราคายังไล่กันไม่จบนะคะ
นะฮะ อืม ใช่ ได้ราคากันขึ้นมาใบอนุญาตละประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาทละนะฮะ
อืม
ซึ่งถ้าเทียบกับของเก่าเมื่อประมูล สามจี บนคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ อ่ะ มันอยู่กันแค่ประมาณหลักหมื่นล้านกลางๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อืม อันนี้ก็ขึ้นมาพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะครับ ก็เป็นเหมือนเป็นภาระต่อคนที่ เอ่อ ชนะการประมูลแหละว่าต้นทุนช่วงแรกเลยอ่ะ มันก็คงจะต้องสูงขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันไม่ได้เป็นเหมือนใบอนุญาตอันเก่านะ คือ คือช่วงนั้นน่ะ มันเป็นเหมือนกับการได้เปรียบด้านต้นทุนด้วยที่เขาเปลี่ยนแปลงจากสัมปทานใช่ไหมฮะ ที่มันต้องจ่ายประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่เขาได้อะมาเป็นระดับแค่ประมาณ เอ่อ ใกล้ๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ครั้งนี้มันตัวต้นทุนมัน มันไม่ได้ลดลงเยอะไง เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็ย้ายมาที่ เอ่อ ระบบใบอนุญาตใหม่แล้วเท่านั้นเองนะฮะ มันจะมีต้นทุนในส่วนค่าฟรีนี่แหละ ที่ปรับสูงขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็น่าจะกระทบผลการดำเนินงานเลย ซึ่งคนที่ต้องการมากสุดก็จะเป็น Advance ใช่ไหมฮะ ยิ่งต้องการเท่าไหร่มันก็เหมือนเจ้าอื่นก็ไม่ยอมนะฮะ ก็บิดสู้กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็มองเป็นอาจจะเป็นปัจจัยลบระยะสั้นต่อทาง Advance InTouch นะครับ ที่ดีที่ชอบกลุ่มก็เป็น True ซึ่งน่าจะถึงแม้เขาไม่ได้ ซึ่งมองก็เขาไม่น่าจะเอา เพราะเขามีคลื่นอยู่แล้วนะฮะ ในการเพียงพอที่จะให้บริการ เอ่อ ตัว สามจี หรือ สี่จี ได้นะครับ
ค่ะ
ส่วน Jasmine ก็ยิ่งหนักเลย เหมือนกับว่าคือเพิ่มทุนมาเพื่อจะประมูล แล้วก็เหมือนกับราคานี่มันเกินงบไปตั้งเยอะแล้ว แล้วก็ เอ่อ ถ้าได้มาเนี่ยมันคือยังไงก็มองสู้รายเก่าไม่ได้อยู่แล้วอะนะครับ ก็เป็นต้นทุนมากกว่า ก็ทำให้ราคาหุ้นช่วงบ่ายลดลงไปประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นตัว เอ่อ กลุ่มสื่อสารที่ต้องตามอยู่สำหรับ เอ่อ ผลประมูลว่าจบเมื่อไหร่นะฮะ
ค่ะ
อืม แล้วก็ถ้าตัวอื่นที่ active เข้ามาอย่าง จี แอล ก็เออแปลกเลยพี่ก็เท่าแนวต้านที่ผมบอกเลยนะ อืม
อืมเก่งนี่น่ะ
จริงๆนะ
ชนปั๊บลงปุ๊บ
ยี่สิบจุดสาม อ่ะ อืม อย่างครั้งที่แล้ว สิบเก้าจุดแปด ก็เท่าเลยนะ ที่ผมให้อ่ะ
เออ
อืม
เจ้าฟังคุณหรือเปล่า
อันนี้ อันนี้ไม่ได้โม้นะ แต่ว่าดู ดูแล้วมันก็จริงๆอ่ะ นะฮะ
ค่ะ
เออ มันจริงถึงได้กล้าพูดไง นะฮะ
ค่ะอ่าอ่าจ้ะ
ก็สิบเก้าจุดแปด รอบที่แล้วขึ้นมาเป๊ะเลย
อืม
ชน แล้วก็อ่อนตัวลง
อืม
เมื่อวาน
ค่ะ
นะฮะ วันนี้ขึ้นมาบอกแนวต้านตอนเช้า
อืม
ยี่สิบจุดสามก็พอดีเลยนะฮะก็เริ่มปรับตัวลง
อืม โอ้จำไว้เลยนะอารมณ์เนี้ยจำไว้เลยเผื่อเราจะได้ตามได้
ฮะ
จำจำรายละเอียดตรงนี้ไว้นะ
อ๋อ ใช่ครับก็
อ่ะคุณเอก
จบไปเลยครับ จบ อือฮึ อืม จบไปเลยนะฮะ
<laughs>
ผมบอกอะไรให้จดไว้
แพทเทิร์นที่คุณดูอ่ะที่คุณดู
อืม นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อะไรนะพี่ตัว ตัวหุ้นหุ้นเข้าใหม่อะอะไรนะ เอส อาร์ ใช่ไหม
ค่ะก็ลงโอ้โหไหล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 
คือที่บอกแหละว่ามันมันก็เป็น pattern ไอ พี โอ แหละว่าช่วงเข้ามาแรกๆอ่ะมันก็จะ
อืม ไหลเป็นโจ๊กเลย
อืม
อือหือ
สร้างความตื่นเต้นแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราว
ตายละแท่งแดงแท่งแรกเลยเริ่มเลย
อืม แล้วนี่ก็เป็นจังหวะในการทิ้งอ่ะ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยสักระยะหนึ่งอ่ะ คือก่อนที่ราคามันจะสร้างฐานได้แล้วค่อยกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เออ อืม อืมอืมอืม
อืม แต่ยังมีโอกาสนะฮะ คือใครมีอยู่ก็ ก็ถือไปก่อน
ค่ะค่ะใครมีจองนะ
อืม เพราะเสร็จแล้ว pattern pattern เนี้ยมันคือเข้ามาวันแรกก็อย่างเงี้ย คือดีช่วงแรกเปิดกระโดดมา แล้วก็สุดท้ายโดนแรงขายซึมลงซึมลงซึมลงจนกว่าจะสร้างจะสร้างฐานราคาได้ค่อย
ค่ะ ค่ะ
กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม
อืม
อ่ะหมดหรือยังคะ
สำหรับภาคเช้าแล้วก็มีอะไรนะพี่เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ เอส ไอ เอส ใช่ไหมฮะ
ค่ะอ่ะของของอ๋องหาหุ้นดีดดีละวันนี้
อ๋อ มี มี ก็มีตัวอย่างเช่น เดี๋ยวนะฮะ ขอดูนิดหนึ่ง ก็สุธา สุธา
อืมสุธานาวี
นะฮะอืม สุธา ก็ตอนนี้ bid offer อยู่ เจ็ดจุดศูนย์ห้า เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เข้าประมาณเนี้ย เจ็ดจุดศูนย์ห้า เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ผมมองรอบนี้น่าจะใกล้ๆประมาณ แปด บาทนะ ถึงประมาณ แปดจุดสอง
อืม
ครับ แล้วก็หลุดต่ำกว่า หกจุดเก้า หกจุดเก้า คัทลอส
ค่ะ
อืม ถือว่าต่ำนะ ถือว่าขาดทุนไม่เยอะเลย แต่กำไรแบบเปิดกว้างมาก
อืม ค่ะค่ะ
ขาดทุนประมาณสักสาม ไม่ถึงสามเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
ค่ะอ่ะ
นะครับพี่ แต่กำไรมโหฬารก็เนี่ยครับ
ค่ะ
สุธาเป็นหุ้น หุ้น trading นะครับพี่
ค่ะ
ก็ อี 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 อี
อืม
อี อี ก็ ก็ยังได้อยู่นะ อันนี้เป็นหุ้นที่เราแนะนำมา ช่วง ช่วงในช่วงบ่าย
ค่ะ
นะฮะ ก็แนวต้าน หนึ่งจุดสองเจ็ด
ค่ะ
รับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็
อืม
หลุดต่ำกว่า ตีสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะ สมมุติซื้อ หนึ่งจุดหนึ่งแปด หนึ่งจุดหนึ่งแปด ก็หลุด หนึ่งจุดหนึ่งสี่ คัทลอส
ค่ะ
ครับผม
อ่ะ
สองตัวละกัน
อ่ะ
เทรดดิ้งที่อีอีกับ
จ้ะ ต่อไปฟิวเจอร์
กับสุธา
ค่ะ
ส่วนฟิวเจอร์ก็ ตอนนี้ แปดเก้าศูนย์ ก็เหมือนเดิมเลยในที่บอกไว้ช่วงเช้าว่าก็ยังเป็น
ค่ะ short
อืม short อยู่ แต่ว่าดูนิดนึงสำหรับคนที่ถือสถานะอยู่ ถ้ามันเกิดดีดสลับขึ้นมาสูงกว่า แปดเก้าหก นะฮะ ก็ให้เป็นจังหวะในการปิดล็อก profit
ค่ะ
ส่วนใครยังไม่มีอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งเปิดนะ ผมมองตลาดน่าจะ rebound บ้าง อืม เพราะว่าเซ็ตเรามองยืน
อืม
หนึ่งสามเก้าศูนย์ ได้เพื่อจะ rebound กลับขึ้นมาใกล้ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นซีรีส์ Z ของฟิวเจอร์เนี่ย มันก็น่าจะยืนสักประมาณตองแปดได้
ค่ะ
แล้วก็ rebound ขึ้นมาหาประมาณ แปดเก้าหก หรือว่า เอ่อ เก้าร้อย จุดตรงนั้นเราค่อยเปิด short อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งใจเย็นๆนะครับ
ค่ะ
เป็นโอกาสสำหรับคนที่ถือ short อยู่ ซึ่งอาจจะปิดตรงนี้เลยก็ได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งแบ่งส่วนหนึ่งคือรอสูงกว่า แปดเก้าหก ค่อย short ปิด short อีก
ค่ะ
short หนึ่งนะครับ
ต่อไปทองคำ
ทองคำก็มองลงมา หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ นะฮะ ปิด short เท่านั้นละกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ครับ
อืม ได้ค่ะ เอาคุณอ๋อง เจอกันพรุ่งนี้ สิบโมงสิบนะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ